อย่างที่แม่หญิงเคยบอกไว้นะคะว่าถ้าปลูกผักแล้วมันขึ้นบ้างอะไรบ้างก็จะพามาชมสวนนะคะว่าปลูกอะไรไว้บ้าง อันนั้นก็ทางนู้นก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการปลูกก็วางระเกะระกะอยู่เล็กน้อย ตัวนี้นะคะ คือผักกาดแก้ว มี ผักกาดขาวปลีตัวเดียวนะคะ อันนี้ ปลูกใส่ถุงเอาไว้ย้ายมาใส่ถุงย้ายจากหลุมมาใส่ถุง ผักกาดแก้วก็คอพับคออ่อนเลย เดี๋ยวรอว่านางจะฟื้นตัวไหม ถาดนี้ก็เป็นผักกาดหอมนะคะ กำลังขึ้น ต้นเล็กๆ ถาดนี้ก็เป็นผักกาดแก้วนะคะ กำลังขึ้นเหมือนกัน ส่วนพวกนี้ก็คือ ต้นเนี้ย อันเนี้ยไม่รู้ว่าพริกหรือมะเขือ คนปลูกเองก็จำไม่ได้ แต่ว่าไอ้ต้นอื่นที่เหลือนี่นะคือผักกาดขาวปลีทั้งนั้นเลย กำลังขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริก ปลูกมั่วๆซั่วๆไปหมดเลย อันนี้คือพริกจินดานะคะ จะย้ายได้แล้วเนี่ยมีใบจริงขึ้นแล้ว พวกนี้ก็จะเป็น โหระพา สะระแหน่ แมงลัก แล้วก็กะเพรานะคะ ทางนี้ก็เป็นพริกขี้หนูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูผสมผักกาดขาวนะคะ คืออันไหนมันต้นมันโตแล้วก็ย้ายไป อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพริกจินดาเหมือนกันค่ะ นอกนั้นตรงนี้ก็เป็นผักกาดขาวหมดเลย เป็นคนที่ชอบกินผักกาดขาวมาก ปลูกไปเผื่อตายนะคะ ส่วนกระถางนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวแบบ ไม่ต้องมีค้าง เขาเรียกอะไร ถั่วพุ่มไหม มันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะห้อย ฝักมันจะออกมาห้อยเอง ตัวนี้ก็เป็นผักบุ้งกระถางแรกนะคะ ออกจะใบเหลืองซะแล้ว จะได้กินหรือเปล่า คิดว่าอีก 4-5 วันก็ต้องตัดกินแล้วค่ะ ส่วนอันนี้เป็น พริกหนุ่ม พริกหนุ่มนะคะ แล้วก็ไอ้ที่มีหลายๆต้นในกระถางเดียวกันนั่นคือมะเขือเปราะค่ะ ดูว่าเขาจะรอดกี่ต้น รอดต้นเดียวก็ดีใจแล้ว อันนี้คือน้องเตยที่มีชีวิตเหลืออยู่ค่ะ ตัดใบปักชำใหม่ให้รากออกแล้วเขามาเสียบใส่กระถาง นี่นะคะ ไม่รู้จะรอดไหม อันนี้เป็นผักคะน้าค่ะ ปลูกแบบโยนโยน ตัวนี้เป็นกระถางกวางตุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวที่ต้นมันใหญ่แล้วก็เลย เอามาใส่กระถางใหญ่ไปเลย ผักกาดขาว อันนี้น้องตำลึงค่ะ เพาะไว้10เมล็ดขึ้นแค่4 อันนี้คือ กะเพราค่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวจะย้ายแล้ว ดก ขึ้นเต็มไปหมดเลย คือตอนโรยเนี่ยคิดว่ามันจะไม่ขึ้นเนี่ยค่ะ เพราะโรยมา 3-4 รอบแล้ว น้องไม่ขึ้น ก็เลยโมโหโรยมันเยอะๆเลยกระถางเดียวโรยมันแบบ100 เม็ดอะไรเงี้ย ทีนี้เขาเลยขึ้นมาพุบพรับเลย นี่คือน้องข่าค่ะ ที่หอบมาจากโกอานะคะ เนี่ยค่ะ กำลังจะแทงหน่อ เอ้ยหน่อแทงแล้วกำลังจะแตกใบนะคะ ตัวนี้ค่ะแตกใบแล้ว อุ๊ยดีใจขนาด แปลว่าน้องรอดแล้วนะคะ ตัวนี้คือผักคะน้าค่ะ ผักคะน้านะคะ กำลังโต และนี่ก็คือน้องตะไคร้ค่ะ สวยงาม แตกหน่อต้นละ 2-3 แปลว่ารอดแน่นอน อันนี้เป็นผักบุ้งกระถางที่2นะคะ สวยงาม ต้นยังไม่ยาวเท่าไหร่เลย น้องสีเขียว เนี่ยค่ะ ก็เป็นผักทั้งหมดที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้กำลังพยายาม จะเพาะน้องมะกรูดค่ะ เพาะจากเมล็ด ก็มันก็ไม่ขึ้นสักทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วง ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนยังเปิดร้านอาหารอยู่นะคะ ที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ร้านอาหารเก่า เราเลิกขายแล้วแต่เราก็ยังเช่าไว้อยู่นะคะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของบ้านค่ะ ถ้าเกิดเราไม่เช่าแล้ว เราปล่อยให้คนอื่นมาเช่าเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เพื่อนบ้านเป็นแบบไหน แล้วมันก็ไม่ได้ว่าราคาแพงอะไรนะคะ เนี่ย เอามาปลูกผักซะเลย ก็ได้ผักกินด้วย ได้เป็นที่พักผ่อนด้วย ตรงนี้ย้อนแสงก็จะมืดหน่อย ก็นี่ก็เป็นผักทั้งหมดที่ พ่อหญิงปลูกเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูความการเจริญเติบโตของเขาว่า เขาจะโตขึ้นขนาดไหน แล้วจะได้กินไหมกับผักทั้งหมดที่ปลูก สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนค่ะ